ฉันจะใส่เครื่องเอง
อืม
ตำพริกลงไป พริกกระเทียม พริกแห้ง พริก พริกสด เอากระเด็น <laughs> ใส่ผงนัวกันกระเด็นนิดหน่อย อ่ะพอละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดเยอะ <laughs> ไม้พิลมพร อ้าว นี่มา เอาไอ้นี่มาอีก เดี๋ยวจะเค็ม ใส่ไปก่อน แล้วค่อยชิม รสดีนิดหน่อย น้ำตาลทราย ใส่ลงไป หั่นมะเขือเทศ มะนาว บีบ บีบดึงไปบีบดึง
เด็กจวกเลย
ถั่วฝักยาวใส่ลงไป อืม ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย อุ้ย คนคนคน อ้าว ใส่มะละกอลงไป
นัวนัวนัว
ใบอะไรนะ
ไม่ใช่เลยอีหล่า
ยี่หร่า ใส่ลงไป เทโคกมาหน่อย
<laughs>
<laughs> นี่ปูนะคะ อาเท
เอ
สมคนรวมกันเลย
๊ แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อญาติพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาตำส้มเด้อ
ตำปูมา
ปูมาเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ใส่
ครกละร้อยครกละร้อยนะคะ
ลอยอยู่ไหมล่ะนี่ปูก็แปดสิบแล้ว
ปูก็แปดสิบนี่ก็เอาเอาร้อยร้อยห้าสิบไป
ร้อยห้าสิบ นอมันนี่ร้อยห้าสิบนี่นี่มีสตอด้วยนี่
อืม สตรอสตรอแหล
ตัก
แซ่บเด้อญาติพี่น้องเอ้ยมืา
อ ม เสียงมันไม่พอเนาะ
อืม
เท เอาเลย
อืม
สตอลงไป
สตอสตอ เด้อญาติพี่น้องเอ้ยเด้อทานส้มตำนะคะพวกละร้อยแปดสิบบาทค่ะ
<laughs> เออร้อยแปดสิบเลยเนี่ย <laughs> มาเด้อจ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บสตอไหม มาจ้า
มานะคะส้มตำนะคะ
อืมเดี๋ยวหาปูยั่วๆก่อนกระโดงมันไปทางไหนไม่รู้
ลูกละร้อยแปดสิบค่ะ ร้อยแปดสิบนะคะ
เยี่ยม บ๊ายบายฝากกดติดตามอาร์ตี้บันเทิง ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง <laughs>